สวัสดีครับผมณัฐ สุขสันต์นะครับ วันนี้ก็จะมาพามาดูนะครับ เหรียญหล่อนะครับ เป็นครุฑนะครับของหลวงพ่อเส็งนะครับ วัดบางนาปี 2522 นะครับ รุ่นนี้จัดสร้างเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อเดียวนะครับ เนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับ วิธีการพิจารณานะครับ ก็ ดูให้อ้วนๆนะครับ นี่ครุฑต้องเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาต้องเป็นแบบนี้นะครับ ดูอ้วนๆนะครับ อันดับที่2นะครับ ดูให้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ แล้วก็เคลือบผิวทองแดงอีกทีเขาเรียกว่าตะกั่วอาบทองแดงนะครับ เนี่ย เห็นไหมพอผมตะแคงอย่างเงี้ยเนี่ยทองแดงมันจะไม่ติดหมดนะพี่นะครับแล้วไอ้ตรงไหนที่มันแบบทองแดงหลุดๆไปข้างในก็จะเห็นเป็นเนื้อตะกั่วเนี่ยเห็นไหมอันนี้ชัดเลยนะพี่นี่ ดูตามผมนะ ถ้ามีแบบนี้นะครับ โอกาสแท้เริ่มมีแล้วนะครับ โอกาสแท้เริ่มมีแล้วเห็นไหมเนื้อตะกั่วจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ แล้วก็อาบด้วยทองแดงนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ให้พิจารณานะครับร่องประกบนะครับ นี่เขาจะเป็นบล็อกหน้าหลังนะครับ ประกบนะครับ แล้วก็เทตะกั่วลงไปนะครับ แล้วก็ตัดช่อเนี่ย จะเป็นรอยประกบนะครับ รอยประกบนะครับ ทั้งเหรียญเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเส้นประกบนะครับ ต้องมีนะครับ ต้องมีนะครับเนี่ยเห็นไหม ตรงหัวเห็นไหมเป็นรอยประกบนะครับเนี่ยประกบ กันนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ จะมีขี้ปิ้นนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยขี้ปิ้นนะครับ ตรงปีกนะครับ ตรงร่องประกบนะครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นคีบในชัดเลยนะครับ จะเป็นคีบขึ้นมานะครับ แล้วตรงขานะครับ ก็จะมีรอยลวดรัดนะครับ เนี่ยจะเป็นรอยลวดแบบยุบๆไปนะครับ เขาจะใช้ลวดรัดนะครับ แล้วก็จุ่มทองแดงนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ผมรับเช่านะครับ หลักหลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับ สวยๆก็ ใครมีก็ส่งมา ขายผมได้เลยครับ